กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับผมมีคลิปวิดีโอที่เรียกได้ว่ากำลังโด่งดังมากในช่วงนี้ทางโลกออนไลน์มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ นั่นก็คือคนเจอปอบนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่มีชายคนหนึ่งนะครับ ได้เดินเข้าไปสำรวจในป่านะครับ เขาได้เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พูดว่าวันนี้เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ ป่าแห่งนี้มันมีประวัติยังไงบ้าง โดยเท่าที่ผมได้ฟังนะครับ ป่าแห่งนี้ค่อนข้างมีชาวบ้านนะครับ บอกว่าพบเจอผีบ่อย โดยเฉพาะผีปอบนะครับ เขานะครับจึงได้เข้าไปในป่าแห่งนี้เพื่อตามหาความจริงนะครับว่าป่าแห่งนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เขาได้เดินเข้าไปลึกเรื่อยๆนะครับ เขาก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าเหมือนจะไม่มีท่าทีที่จะเจอสิ่งมีชีวิตประหลาด หรือภูตผีปีศาจเลย เขาจึงได้นั่งลงไปกับพื้นนะครับ แล้วก็จุดเทียนขึ้นมา เหมือนเป็นการทำพิธีอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อเรียกภูตผีปีศาจเหล่านั้นออกมา ก่อนที่หลังจากนั้น เขาจะได้เดินเข้าไปเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะพบกับผีปอบนั่นเอง คลิปวิดีโอช่วงที่เขาเจอผีปอบนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอต่อมานะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เขาบอกกันว่าเป็นผีปอบของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าชาวบ้านนะครับได้ดักจับหมูป่านะครับ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เข้ามาติดกับดักนั้น ไม่ใช่หมูป่าที่เขาต้องการ แต่กลับเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับผีปอบยังไงอย่างนั้น คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
Fuerte pues más duro. Vale, Dios más arriba la pelota. Tranquila que estás así, ¿eh? Está recibiendo el castigo más verde. A ver, da la vuelta y ríete, pues.
¿Cómo ríen las brujas?
คลิปวิดีโอต่อมาคลิปวิดีโอสุดท้าย เขาก็บอกกันว่ามันเป็นผีปอบอีกหนึ่งประเภทที่บ้านเราไม่รู้จักกันนะครับผมก็ลองค้นหาข้อมูลเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่มีในบ้านเรานะครับเป็นทางของบาหลีอินโดนีเซียนะครับซึ่งผีปอบในภาพนี้ในคลิปนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีขนไม่มีผมและก็ดูเหมือนกับเอเลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่มีขนไม่มีลูกตาไม่มีจมูกไม่มีปากเลย ซึ่งชายคนนี้ก็ได้ถ่ายคลิปช่วงเวลาที่เขาได้เจอผีปอบตัวนี้ไว้ได้นะครับซึ่งข้อมูลของคลิปนี้เนี่ยทางช่องที่เขาลงเนี่ย ก็ลงมาหลายปีแล้วนะครับมีแค่2คลิปวิดีโอ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็คลิปนี้อาจจะพูดติดขัดอะไรเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ไม่สบายอย่างที่บอกไปก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องเพราะว่าตอนนี้ใกล้ 90,000 ซับแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆลงคลิปทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนั่งเล่าเรื่องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ